ค่ำคืนแห่งศึกแห่งศักดิ์ศรีที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน กลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทย เมื่อทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติไชนีส ไทเปในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่ สาม ที่ทุกคนต่างจับตามองเพราะนี่คือเกมที่อาจตัดสินอนาคตของทัพ ช้างศึก ว่าจะยืนหยัดอยู่ในเส้นทางการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้หรือไม่ เสียงเชียร์ดังกึกก้องตั้งแต่นาทีแรก แฟนบอลทั่วประเทศต่างส่งแรงใจให้กับลูกทีมของมาโน่ โพลกิ้งที่นำทัพลงสนามด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมหลังจากโชว์ฟอร์มได้ดีในสองนัดแรก การเจอกับไชนีสไทเปในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะแม้จะเป็นทีมที่มีชื่อชั้นเป็นรอง แต่พวกเขาแสดงให้เห็นแล้วในนัดก่อนๆว่ามีวินัยในเกมรับและมีความอันตรายในจังหวะสวนกลับ เสียงนกหวีดเริ่มต้นการแข่งขันดังขึ้น ท่ามกลางอากาศอบอ้าวของกรุงเทพมหานคร แต่เต็มไปด้วยพลังแห่งความคาดหวัง แฟนบอลกว่า สี่หมื่น ชีวิตต่างลุกขึ้นส่งเสียงเชียร์ทีมชาติไทยตั้งแต่วินาทีแรก เหมือนทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เกมธรรมดา ทัพช้างศึกออกสตาร์ทอย่างมั่นใจ การเคลื่อนบอลของธิติพันธ์ พ่วงจันทร์ในแดนกลางผสมกับความคล่องตัวของชนาธิป สงกระสินทำให้ไทยครองเกมได้ตั้งแต่ต้นนาทีที่ แปด ไทยได้โอกาสแรกจากการเปิดของธีราทร บุญมาทันที่โยนเข้ามาอย่างแม่นยำให้สุภชัย ใจเด็ดขึ้นโขกเต็มหัวแต่บอลไปชนคานอย่างน่าเสียดายเสียงอื้ออึงดังไปทั่วสนามทุกคนเริ่มรู้แล้วว่าเกมนี้ทีมไทยเอาจริง ไชนีสไทเปพยายามตั้งเกมสวนกลับแต่ถูกเพรสซิ่งอย่างต่อเนื่องจากคู่กลางของไทย เกมผ่านไป ยี่สิบ นาทีแรกความได้เปรียบยังอยู่ที่เจ้าถิ่น การประสานงานระหว่างชนาธิปกับสุภโชค สารชาติสร้างโอกาสหลายครั้งแต่จังหวะสุดท้ายยังขาดความเฉียบคม นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นจังหวะที่แฟนบอลไทยได้เฮลั่น เมื่อบอลถูกโยนยาวจากฝั่งซ้ายของธีราทรเข้ากลาง ศุภณัฏฐ์เหมือนตาวิ่งสอดเข้ามาก่อนยิงด้วยขวาเต็มข้อ บอลพุ่งเสียบเสาแรกอย่างสวยงาม ทีมชาติไทยขึ้นนำหนึ่งถึงศูนย์ทันทีเสียงเฮดังกระหึ่มทั่วราชมังคลากีฬาสถาน ขณะที่ผู้เล่นทีมเยือนถึงกับยืนอึ้ง เพราะจังหวะนั้นแทบไม่มีช่องให้ยิงแต่ศุภณัฏฐ์ยังหาช่องได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากได้ประตูขึ้นนำเกมของไทยดูผ่อนคลายมากขึ้นแต่ไชนีสไทเปไม่ยอมแพ้พวกเขาเริ่มขยับเกมรุกมากขึ้นพยายามเจาะทางกราบขวาที่ธีราทรดูเหมือนจะมีช่องว่าง แต่กองหลังไทยยังทำหน้าที่ได้ดีโดยมีมานูเอล ทอมเบีย คอยคุมเกมรับอย่างแข็งแกร่งนาทีที่ สามสิบห้า ไชนีสไทเปได้โอกาสลุ้นจากลูกฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษ แต่ลูกยิงพุ่งไปตรงตัวกวินธรรมสัจจานันท์ที่รับบอลไว้ได้อย่างเหนียวแน่น แฟนบอลไทยปรบมือให้กำลังใจทันที ช่วงท้ายครึ่งแรกไทยยังคงครองเกมต่อเนื่องและมีจังหวะน่าลุ้นอีกหลายครั้ง โดยเฉพาะในนาทีที่ สี่สิบสี่ เมื่อสุภโชคหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแต่เลือกจ่ายให้เพื่อนแทนที่จะยิงเอง บอลเลยถูกสกัดทิ้งออกไปก่อนครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์ หนึ่งถึงศูนย์ แต่แฟนบอลรู้ดีว่าครึ่งหลังยังมีอีกมากที่ต้องพิสูจน์ เริ่มครึ่งหลังมาได้ไม่นานไทยยังเดินหน้าบุกอย่างต่อเนื่อง เกมรุกจากริมเส้นทั้งสองฝั่งทำงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ การสลับตำแหน่งของสุภชัยกับศุภณัฏฐ์ทำให้แนวรับไชนีส ไทเปปั่นป่วนนาทีที่ ห้าสิบสาม ไทยได้ลุ้นอีกครั้งเมื่อชนาธิปตัดบอลกลางสนามแล้วลากเดี่ยวเข้าไปยิง บอลพุ่งแรงแต่เฉียดเสาออกไปนิดเดียว แฟนบอลบางส่วนถึงกับยืนขึ้นลุ้น จากนั้นเพียง สิบ นาทีต่อมาเสียงเฮก็ดังสนั่นอีกครั้งนาทีที่ หกสิบสาม เมื่อสุภโชคได้บอลจากชนาธิปก่อนจะล็อกหลบกองหลังหนึ่งคนแล้วซัดเต็มข้อจากนอกกรอบ บอลพุ่งเสียบมุมสามเหลี่ยมสุดสวย ไทยหนีห่างเป็น สองถึงศูนย์ ทั้งสนามระเบิดเสียงเชียร์อย่างบ้าคลั่ง แฟนบอลต่างยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นความทรงจำ เพราะมันคือประตูสุดงามที่สะท้อนถึงความมั่นใจของทัพช้างศึกในตอนนี้ หลังจากนั้นมาโน่ โพลกิ้งเริ่มปรับเกมถอดชนาธิปออกเพื่อพักและส่งเอกนิษฐ์ปัญญาลงสนามแทนเพื่อเติมความอสอดอให้แดนกลางเกมของไทยยังคงดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนไชนีสไทเปพยายามเล่นบอลยาวแต่ถูกตัดเกมได้แทบทุกครั้ง นาทีที่ เจ็ดสิบสอง ไทยเกือบได้ประตูที่ สาม เมื่อสุภชัยรับบอลจากเอกนิษฐ์ก่อนยิงเน้นๆแต่บอลเฉียดคานไปแบบเส้นยาแดง ในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายเกมเริ่มเปิดมากขึ้นเพราะไชนีสไทเปพยายามบุกเพื่อหวังประตูตีไข่แตก แต่กลับเป็นไทยที่อาศัยจังหวะสวนกลับเล่นงาน นาทีที่ แปดสิบสอง เอกนิษฐ์หลุดเดี่ยวไปดวลกับผู้รักษาประตู แต่พยายามชิปข้ามหัวบอลกลับลอยออกหลังอย่างน่าเสียดาย แฟนบอลทั้งสนามต่างหัวเราะพร้อมปรบมือให้กับความกล้าเล่นของดาวรุ่งรายนี้ เมื่อเข้าสู่นาทีที่ เก้าสิบ เสียงเชียร์ ไทยแลนด์สู้ๆดังสนั่นสนามอีกครั้งทุกคนยืนขึ้นพร้อมกันเพื่อรอเสียงนกหวีดสุดท้าย และเมื่อกรรมการเป่านกหวีดปิดเกมลง ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติไชนีสไทเปไปอย่างสวยงาม สองถึงศูนย์ คว้า สาม คะแนนสำคัญขยับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม ดีได้อย่างเต็มภาคภูมินักเตะไทยกอดกันกลางสนามด้วยความดีใจ บางคนถึงกับหลั่งน้ำตาเพราะนี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดาแต่มันคือการประกาศศักดาว่าทีมชาติไทยพร้อมกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในระดับเอเชียอีกครั้ง หลังจบเกมแฟนบอลหลายพันคนยังคงอยู่ในสนามเพื่อปรบมือให้ฮีโร่ของพวกเขา ธีราทรยกมือไหว้ขอบคุณแฟนบอลรอบสนาม ขณะที่ชนาธิปเดินไปมอบเสื้อให้แฟนบอลตัวน้อยริมขอบสนาม เป็นภาพที่อบอุ่นและสร้างแรงบันดาลใจให้แฟนบอลทั่วประเทศ มาโน โพลกิ้งให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า ผมภูมิใจในลูกทีมทุกคนพวกเขาเล่นด้วยหัวใจและไม่ยอมแพ้แม้แต่วินาทีเดียว การชนะวันนี้คือรางวัลขององค์การทำงานหนัก เรารู้ว่าเส้นทางยังอีกยาวแต่เราจะเดินหน้าต่อไปเพื่อเป้าหมายคือรอบสุดท้ายของเอเชียนคัพ สื่อเอเชียหลายสำนักออกมาชื่นชมฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทย โดยเฉพาะการประสานงานในแดนกลางและเกมรุกที่ไหลลื่นกว่าหลายทีมในภูมิภาค นักวิจารณ์จากญี่ปุ่นถึงกับกล่าวว่า ทีมชาติไทยในตอนนี้เล่นเหมือนทีมที่เข้าใจแท็กติกยุโรปอย่างแท้จริง การขึ้นเกมเร็วการเคลื่อนที่แบบมีระบบและการเพรสซิ่งสูงทำให้พวกเขาเป็นทีมที่น่ากลัวในอาเซียนและอาจสร้างเซอร์ไพรส์ในรอบต่อไปของเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ได้แน่ โลกออนไลน์ก็เต็มไปด้วยการพูดถึงเกมนี้ แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ติดเทรนด์ทันทีในทวิตเตอร์แฟนบอลหลายคนโพสต์ภาพบรรยากาศในสนาม บ้างถ่ายคลิปตอนประตูที่สองบ้างแชร์ความรู้สึกภูมิใจในทีมชาติ หลายคนถึงกับเขียนว่า วันนี้เราเห็นทีมชาติไทยที่แท้จริงกลับมาแล้ว ความรู้สึกภาคภูมิใจนั้นส่งต่อไปทั่วประเทศ ราวกับชัยชนะนี้คือพลังใจให้ทุกคน สิ่งที่น่าสนใจคือเกมนี้ไม่ได้แค่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนักเตะเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงของฟุตบอลไทยในภาพรวม การพัฒนาในด้านฟิตเนสแท็กติกและความเข้าใจเกมดูชัดเจนขึ้นการทำงานของสมาคมฟุตบอลและสตาฟโค้ชที่มุ่งเน้นระบบเยาวชนเริ่มเห็นผล ศุภณัฏฐ์ที่ยิงประตูแรกในวันนี้คือผลผลิตขององค์การปลูกฝังแนวคิดใหม่ที่มองฟุตบอลแบบมืออาชีพตั้งแต่เยาวชน หลังเกมกวินให้สัมภาษณ์อย่างถ่อมตัวว่า ทุกคนในทีมทำงานหนักจริงๆ เรารู้ว่าทุกแต้มในรอบคัดเลือกมีค่า และเราจะไม่ประมาทในทุกเกม แม้วันนี้เราจะชนะแต่ยังมีอีกหลายแมตช์ที่ต้องเจอทีมใหญ่กว่า คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นถึงวุฒิภาวะของทีมชาติไทยในยุคใหม่ ที่ไม่ได้หลงระเริงกับชัยชนะชั่วคราว ในอีกมุมหนึ่งผู้เล่นไชนีสไทเปเองก็ยอมรับความพ่ายแพ้อย่างมีน้ำใจนักกีฬา โค้ชของพวกเขากล่าวว่า ทีมไทยเล่นได้ดีมากพวกเขามีความเร็วมีเทคนิคและมีระเบียบในเกมนี่คือทีมที่พร้อมสำหรับรอบต่อไป ซึ่งถือเป็นคำชมที่มาจากใจของคู่แข่ง สำหรับแฟนบอลแล้วนี่คือค่ำคืนที่พิเศษความรู้สึกกขอองค์การเห็นธงชาติไทยโบกสะบัดกลางสนามพร้อมเสียงเพลงชาติที่ดังก้องทำให้หลายคนอดน้ำตาคลอไม่ได้ทุกประตูทุกการแย่งบอลทุกการเซฟของผู้รักษาประตูล้วนสร้างภาพจำที่ยากจะลืมในใจของแฟนบอลทุกคน เมื่อวิเคราะห์เชิงเทคนิคเกมนี้ ทีมชาติไทยมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลสำเร็จถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสยิงทั้งหมด สิบสี่ ครั้งเข้ากรอบ เจ็ด ครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สะท้อนถึงประสิทธิภาพที่สูง ขณะที่เกมรับก็แทบไม่มีข้อผิดพลาดไชนีสไทเปได้ยิงเพียง สาม ครั้งตลอดทั้งเกมนั่นคือหลักฐานชัดเจนว่าระบบการเล่นของไทยในตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางอย่างมาก สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลพูดถึงมากที่สุดคือบรรยากาศในสนามที่สุดยอด แฟนบอลต่างนำธงชาติผ้าพันคอและเสียงเชียร์ที่ดังอย่างต่อเนื่องตลอด เก้าสิบ นาทีไม่ว่าทีมจะได้ลูกเตะมุมหรือเสียบอล แฟนบอลก็ยังคงร้องไทยแลนด์สู้ๆ ไม่มีหยุดมันแสดงให้เห็นถึงพลังของความสามัคคีที่มีต่อฟุตบอลของคนไทยทั้งประเทศ ค่ำคืนนี้จบลงด้วยความสุขเต็มหัวใจสำหรับแฟนบอลไทย แต่ในขณะเดียวกันมันคือเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ สายตาของทุกคนเริ่มมองไปข้างหน้า นัดต่อไปทีมชาติไทยจะต้องเผชิญกับทีมแข็งอย่างบาเรน ซึ่งถือเป็นบททดสอบที่แท้จริงว่าจะก้าวขึ้นไปสู่ระดับเอเชียได้แค่ไหน แต่สิ่งที่แน่ชัดคือทีมชาติไทยชุดนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พวกเขาเล่นด้วยหัวใจเล่นด้วยระบบแอร์และเล่นเพื่อชาติอย่างแท้จริง ในยามที่เสียงเชียร์เริ่มเงียบลงหลังเกม นักเตะทยอยเดินออกจากสนามแต่หลายคนยังคงยืนอยู่ริมอัฒจันทร์ มองไปยังธงชาติที่ยังโบกอยู่ท่ามกลางแสงไฟของโทรศัพท์จากแฟนบอล มันคือภาพที่บอกได้ชัดเจนว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมแต่มันคือพลังของคนทั้งชาติที่รวมใจเป็นหนึ่งเดียวในค่ำคืนแห่งชัยชนะนี้ ชัยชนะเหนือไชนีสไทเป สองถึงศูนย์ ไม่ได้เป็นเพียงผลการแข่งขันธรรมดา แต่มันคือสัญญาณขององค์การกลับมาของฟุตบอลไทย ที่พร้อมเดินหน้าอย่างมั่นคงสู่ความยิ่งใหญ่ในเอเชียอีกครั้ง เสียงเพลง เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ที่ดังขึ้นท้ายเกมยังคงก้องอยู่ในใจของแฟนบอลทุกคน และเชื่อเหลือเกินว่าอีกไม่นาน ทีมชาติไทยจะได้ยืนในเวทีใหญ่ที่สุดของเอเชียด้วยความภาคภูมิใจ